สวัสดีครับคลิปนี้เรามายื่นภาษีออนไลน์นะครับผมทำคร่าวๆนะครับบางคนยังไม่รู้นะครับว่าเราเข้าไปยื่นยังไงนะครับ เราก็ค้นหาเลยนะครับคำว่าสรรพากรนะ หลังจากนั้นนะครับอันนี้นะครับเว็บไซต์นี้นะฮะ อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะเราก็เข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นมาถึงหน้านี้นะฮะเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์เลยนะครับ Digital My Tax นะฮะอันนี้ก็คือปีหกแปดแล้วนะครับตอนปีหกเจ็ดนะเขาชื่อ My Tax Account นะครับ แต่ตอนนี้นะครับปีหกแปดเขาเปลี่ยนเป็นชื่อ Digital My Tax แล้วนะครับเราเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาถึงหน้านี้นะเราจะเข้าด้วยรหัสของเราก็ได้นะสมมติว่าเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถเข้าด้วยรหัสก็ได้นะครับหรือว่าเข้าด้วย Digital ไอ ดี นะครับ ก็มีแอปพลิเคชันไทยดีนะเป๋าตังแล้วก็ เอ็น ดี ไอ ดี เอ็น ดี ไอ ดี ก็คือเข้าทางแอปแบงค์นะครับแบงค์ไหนที่เราสมัคร เอ็น ดี ไอ ดี แล้วนะครับเราก็สามารถที่เข้าได้นะ คือส่วนใหญ่แล้วนะครับแอปไทยดีหรือเป๋าตังอ่ะทุกคนก็มีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับเราสามารถเข้าสมมติว่าผมเข้าด้วยไทยดีนะฮะเราคลิกไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะเราต้องยอมรับ เขาก็จะให้ คิว อาร์ Code นี้มานะฮะเราก็ไปเปิดแอปไทยดีเลยนะครับ นี่นะครับแอปไทยดีนะ แล้วก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาที่เมนูสแกนตรงนี้นะครับ คือการสแกนนะครับเขาก็สแกน คิว อาร์ Code นี้นะครับหลังจากนั้นเรายอมรับอีกครั้งนึงนะเห็นไหมครับแล้วเรามาใส่รหัสเราอีกครั้งนะแล้วหลังจากนั้นนะครับ หน้าจอเราก็จะเปลี่ยนเป็นหน้านี้แล้วนะ พอมาถึงหน้านี้นะครับตรวจสอบข้อมูลที่ยื่นนะ ตรงนี้คือค่าลดหย่อนนะฮะค่าลดหย่อนนี้ก็คือมีเพียงบางตัวเท่านั้นนะครับและตรงนี้ก็คือรายได้ของเรานะครับรายได้ของเราผมมีอยู่สองทางนะฮะเขาก็ใส่มาสองทางอย่างเช่นรายได้จาก YouTube เขายังไม่ใส่มาตรงนี้นะฮะเราก็ต้องไปใส่ตอนยื่นเองนะฮะแต่ตรงไหนนะครับก็คือค่าลดหย่อนถ้าเรามีตรงนี้แล้วเราก็ใช้ข้อมูลตรงนี้ได้เลยรายได้ถ้าก็มีตรงนี้แล้วนะครับเราก็ใช้ตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่นะครับรายได้ผมมีอยู่สามทางนะตอนนี้แต่จริงๆแล้วอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกนะครับ YouTube ก็ยังไม่มีในนี้นะฮะเราต้องยื่นนะครับลดหย่อนที่ไม่อยู่ตรงนี้เราก็นำมาใส่เพิ่มเติมตรงนี้เห็นไหมครับประกันสังคมก็ยังไม่มีนะครับเงินกอชก็ยังไม่มีนะเราก็ต้องใส่เพิ่มเติมนะครับ อันนี้นะครับรายได้ที่มีสิทธิ์คำนวณภาษีนะเช่นดอกเบี้ยในธนาคารของเรานะเราอาจจะติ๊กออกก็ได้นะเราไม่เอาไปร่วมยื่นก็ได้นะยื่นตั้งแต่วันที่หนึ่งใช่ไหมยื่นทางออนไลน์วันที่หนึ่งมกราคมนะครับจนถึงแปดเมษายนหกแปดนะเราอาจจะต้องยื่นเดือนกุมภานะครับเพราะว่าเดือนมกราอาจจะเข้ามาไม่หมดนะรายได้ของเรานะครับ ไม่อย่างนั้นนะครับรายได้เข้ามาไม่หมดนะเราต้องไปยื่นซ้ำนะหลังจากนั้นนะเราติ๊กตรงนี้ออกเราไม่เข้าร่วมนะอันนี้คือรายได้ทั้งหมดนะถ้าเราจะเอาตรงนี้ยื่นนะโดยที่เราไม่ต้องกรอกยื่นทั้งหมดนะเห็นไหมครับเขาใส่มาเยอะแล้วนะฮะเราก็ต้องมายอมรับตรงนี้นะครับ การยื่นโดยใช้ข้อมูลก็คือข้อมูลตรงนี้นั่นเองนะ ดังนั้นจำไว้นะครับข้อมูลตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าลดหย่อนหรือรายได้นะเราดูว่าเข้ามาครบไหมอย่างของผมว่าไม่ครบนะ พอมาถึงตรงนี้ก็คือยื่นโดยใช้ข้อมูลนะฮะเราลองคลิกเข้าไปดูนะ นี่นะครับก็มาถึงหน้านี้นะและหลังจากหน้านี้นะครับเป็นรายละเอียดแล้วนะผมยังไม่เข้ามายื่นตรงนี้นะฮะแต่คลิปนี้นะครับเป็นเพียงที่ให้เรารู้จักว่า
เมนู Digital My Tax
สามารถที่ใช้ข้อมูลของเขาได้นะและถ้าเราจะเลี่ยงภาษีนะอย่าลืมนะว่าทางบริษัทที่เราทำนะเช่นเป็นนายหน้าต่างๆเขาส่งมาที่ระบบสรรพากรนะครับ เราควรที่จะยื่นภาษีนะครับ การยื่นภาษีไม่ได้หมายความว่าเราต้องเสียภาษีเสมอไปนะถ้าเรามีรายได้สามแสนน่ะอาจจะเสียภาษีแค่ร้อยเดียวประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันจะมีค่าลดหย่อนอะไรมากมายนะครับ
คลิปนี้นะครับผมมาแนะนำนะครับเมนู Digital My Tax นะครับสะดวกมากเลยนะครับ เพราะว่ารายได้ของเราบางส่วนนะครับสำหรับบางคนแล้วทั้งหมดเลยก็ได้นะฮะเข้ามาอยู่ในเมนูนี้แล้วนะครับทำให้เราเพียงติ๊กใช้ข้อมูลนี้ไปยื่นภาษีได้เลยนะครับ หรือบางคนนะครับอาจจะเข้ามาไม่หมดเราก็แค่เพิ่มเติมนะฮะซึ่งเมนูนี้นะครับเข้ามาประมาณปี สอง ปีเองนะฮะทำให้เรายื่นภาษีได้ง่ายขึ้นนะครับ
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ